สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำเค้กช็อกโกแลตหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Molten Chocolate Cake ครับ ซึ่งเป็นเมนูเค้กที่กำลังฮอตฮิตมากในตอนนี้ครับสำหรับผมเองก็ยังไม่เคยชิมเค้กต้นฉบับครับว่ามีรสชาติแบบไหน แต่ในความคิดคิดว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองทำให้เพื่อนๆดูในรูปแบบของผมครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาเริ่มทำในส่วนของเนื้อเค้กช็อกโกแลตกันก่อนครับ วันนี้ผมจะทำเป็น sponge ช็อกโกแลตครับ วิธีทำไม่ยากครับ ใช้ไข่ไก่เบอร์สองทั้งหมดสองฟองครับ น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมครับ นมสด ยี่สิบห้า กรัมครับ กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับ วันนี้ใช้แป้งเค้ก ห้าสิบ กรัมครับ ผงฟูครึ่งช้อนชาครับ เบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ ผงโกโก้ สิบ กรัมครับ แล้วเพื่อนๆก็ร่อนส่วนผสมทุกอย่างได้เลยครับ ต่อไปเราจะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดต่ำครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีตีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีครับ พอเราสังเกตว่าหมดเม็ดแป้งเรียบร้อยแล้วให้ใช้ไม้พายซิลิโคนปาดที่ขอบอ่างและก้นอ่างให้ทั่วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะปาด เอส พี ทั้งหมด เจ็ด กรัมไว้ที่ปลายหัวตะกร้อครับ จากนั้นเราจะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดสูงสุดครับ ใช้เวลาตีประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้วแต่กำลังของเครื่องครับ หรือให้สังเกตว่าส่วนผสมของเราขึ้นฟูเป็นสองเท่าและมีความขาวข้นได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ปิดเครื่องตีแล้วปาดอ่างที่ขอบอ่างและก้นอ่างให้ทั่วครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดกลางครับ แล้วค่อยๆทยอยใส่น้ำมันลงไปทั้งหมด สี่สิบ กรัม โดยจะแบ่งใส่สักประมาณ สองถึงสาม รอบครับ ในระหว่างที่เราเทน้ำมันลงในแต่ละรอบครับ แนะนำว่าให้ตีจนกว่าไม่เห็นริ้วน้ำมันแล้วค่อยเติมน้ำมันรอบต่อไปครับ พอเราใส่น้ำมันจนหมดเรียบร้อยเราก็ตีต่อจนไม่เห็นริ้วน้ำมันครับ แล้วเราก็ปิดเครื่องปาดอ่างที่ก้นอ่างและขอบอ่างอีกครั้งหนึ่งให้ทั่วครับ สังเกตว่าส่วนผสมของเรายังข้นหนืดอยู่ให้เพื่อนๆเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดสูงสุดใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ เมื่อเราตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วส่วนผสมที่ได้ของเราก็จะได้ออกมาเหลวประมาณนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายผมจะตัดฟองอากาศด้วยสปีดต่ำสุดครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรานำเนื้อเค้กไปเทใส่พิมพ์กันเลยครับ สำหรับเค้กสปันสูตรนี้จะเป็นสูตรสำหรับพิมพ์หนึ่งปอนด์ครับ แต่วันนี้ผมจะใช้เป็นพิมพ์ขนาดสองปอนด์ เพราะเราไม่ต้องการเค้กสูงมากครับ และผมเองจะลองกระดาษไขไว้ที่ก้นพิมพ์ครับ ก่อนที่จะนำเค้กเข้าอบผมจะไล่ฟองอากาศด้วยการใช้ไม้จิ้มฟันค่อยๆวนตัดฟองอากาศหนึ่งรอบครับ แล้วต่อด้วยกระแทกพิมพ์เบาๆสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านด้วยครับ ตอนนี้เค้กของผมสุกเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนำออกจากเตาให้กระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กครับ แล้วพักเค้กทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีครับ พอเราพักเค้กจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็สามารถนำเค้กออกจากพิมพ์ได้เลยครับ ให้ใช้มีดค่อยๆแซะด้านข้างของเค้กแล้วคว่ำเค้กลงบนตะแกรงครับ จากนั้นให้เราเคาะที่ก้นพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กหลุดออกมาครับ แล้วยกพิมพ์ออกครับ แล้วเราก็แกะกระดาษไขที่ก้นเค้กออกครับ จากนั้นเราจะพักเค้กไว้ให้จนเย็นสนิทครับ ในระหว่างที่เรารอเค้กเย็นเดี๋ยวเราไปทำซอสช็อกโกแลตกันครับ ขั้นตอนแรกในการทำซอสช็อกโกแลตครับ เราจะละลายช็อกโกแลตกันก่อนเลยครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นช็อกโกแลต compound ทั้งหมด ห้าสิบ กรัมครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเป็นช็อกโกแลตแท้ก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นยิ่งขึ้นครับ วิธีละลายช็อกโกแลตของผมในวันนี้ผมจะนำช็อกโกแลตมาวางบนชามน้ำร้อนครับ แล้วค่อยคนจนละลายออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เพื่อนๆสามารถนำช็อกโกแลตไปตุ๋นหรือนำเข้าไมโครเวฟแล้วแต่ความสะดวกได้เลยครับ เราจะพักในส่วนของช็อกโกแลตไว้จนเย็นสนิทครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ให้เพื่อนๆเตรียมวิปปิ้งครีมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ วันนี้ผมใช้เป็นแบบ non-dairy ครับ ใส่ผงโกโก้ลงไป ยี่สิบ กรัมครับ เปิดเครื่องตีด้วย speed ต่ำครับ เราจะตีวิปปิ้งครีมและผงโกโก้ให้พอเข้ากันครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วใช้ไม้พายปาดเศษผงโกโก้ที่ขอบอ่างให้ทั่วครับ ต่อไปเราจะเติมช็อกโกแลตที่เราละลายไว้และพักไว้จนเย็นสนิทลงไปครับ แล้วเปิดเครื่องตีด้วย speed ต่ำสุดครับ ตีให้พอส่วนผสมเข้ากันครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ส่วนผสมของเราจะค่อนข้างข้นหนืดและจับตัวกันเป็นก้อนครับ จากนั้นให้เติมนมสดลงไปสักประมาณ แปดสิบ กรัมครับ ค่อยๆทยอยใส่ เติมเพื่อให้ได้ความเหลวที่เราต้องการครับ ปริมาณนมที่เราใส่ลงไปอาจจะไม่เท่ากันครับ บางคนอาจจะใส่น้อยกว่า แปดสิบ กรัม หรือบางคนอาจจะใส่มากกว่า แปดสิบ กรัม ขึ้นอยู่กับความเหลวของซอสที่เราต้องการครับ เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้ความเหลวของซอสประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ซอสเหลวกว่านี้ก็สามารถเพิ่มนมลงไปอีกได้ครับ เค้กของเราเย็นสนิทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปราดซอสกันเลยครับ และผมจะใช้ไม้พายค่อยๆเกลี่ยซอสให้ไหลจนทั่วทั้งก้อนครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะตกแต่งด้วยการโรยผงโกโก้ให้ทั่วเค้กของเราทั้งก้อนครับ เพื่อนๆสามารถใส่ได้ปริมาณตามชอบได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กช็อกโกแลตหรือ Molten Chocolate Cake ครับ ในรูปแบบของช่อง PONGGY Channel ครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดเค้กให้ดูว่าเนื้อเค้กของเราเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ผมกดมีดลงไปสัมผัสได้เลยว่าเนื้อเค้กของเรานุ่มมากครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบความเข้มข้นของช็อกโกแลตผมแนะนำให้ใช้เป็นช็อกโกแลตแท้ครับ จะได้รสชาติที่เข้มข้นมากครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ